สวัสดีค่ะ ร้าน เจ บี Shop นะคะ วันนี้จะมาแนะนำตัวเครื่องสูบน้ำ มิตซูแม็ก เครื่องแปดแรงนะคะ พร้อมชุดแท่นเครื่องปั๊มอลูมิเนียมขนาด สาม นิ้ว อ่า ยี่ห้อ มิตซูแม็ก นี้จะเป็นรุ่น จี เอ็กซ์ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ตัวเครื่องปั๊มน้ำ สาม นิ้วนี้จะเป็นเครื่องยนต์อเนกประสงค์นะคะ อ่า จะสูบน้ำได้ลึก เจ็ด เมตร ส่งน้ำได้สูงถึง สามสิบ เมตรนะคะ ความเร็วของเครื่อง สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะ ส่งน้ำได้ไกลถึง ห้าร้อย เมตรค่ะ ปริมาณน้ำ หนึ่งพัน ลิตรต่อนาทีนะคะ ติดได้ทั้งวันค่ะ ตัวเครื่อง ตัวนี้จะประหยัดน้ำมันเหมาะกับการทำเกษตร ตัวเครื่องติดปั๊มอลูมิเนียมพร้อมโครงเหล็กสะดวกต่อการขนย้ายนะคะ ตัวนี้ทางร้านจะประกอบให้และก็แพ็คให้เป็นอย่างดีค่ะ จัดส่งไวแน่นอนค่ะ วิธีใช้งานครั้งแรกนะคะ ถ้าตัวเครื่องพร้อมใช้งานแล้ว ให้เติมน้ำมันเครื่องประมาณ หกร้อย ซีซีนะคะ ที่เติมน้ำมันจะอยู่ด้านล่างของตัวเครื่องนะคะ ส่วนตัวปั๊มอลูมิเนียม สาม นิ้วนั้นจะมีซีลยางให้เติมน้ำ ให้เติมให้เต็มตัวปั๊มก่อนใช้งานนะคะ ส่วนตัวเครื่องแนะนำให้ใช้เป็นน้ำมันเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์เก้าห้านะคะ น้ำมันเครื่องควรเปลี่ยนทุกๆ หนึ่งร้อย ชั่วโมงนะ เช่นถ้าเราใช้งานวันละ ห้า ชั่วโมง ก็ควรเปลี่ยนประมาณ ยี่สิบ วันต่อหนึ่งครั้งนะคะ สำหรับชุดของแถมนะคะลูกค้าตามภาพนี้เลยนะ จะใส่ถุงซิปล็อกแยกเข้าไปใส่เข้าไปในกล่องให้เลยอันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งซื้อทาง YouTube นี้ก็สามารถติดต่อมาตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม เก้า เจ็ด นะคะ โทรมาได้ตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึง สามทุ่มนะคะ จะเปิดสายรับลูกค้าตลอดในช่วงกลางวันนะคะ ขอบคุณการติดตามช่องและชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ